สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาที่แอปนี้เลย Spin the Wheel นั่นเองค่ะ ถือได้ว่าเป็นการถอนรอบ 3 ของแอปนี้นั่นเองนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะทัน PayPal เงื่อนไขใหม่ไหมนะคะ แต่สุดท้ายนะคะมาได้คะแนนที่ทำแบบสำรวจนั่นเองค่ะ ถือว่าดีใจมากๆเลยล่ะนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันนะคะ องค์ประกอบเขาก็ไม่เยอะนะคะ การเล่นก็ง่ายมากทีเดียวค่ะ เขาก็จะมีตรงนี้นะคะ แสดงจำนวนโทเค็น แล้วเราเอาโทเค็นนั้นไปแลกเป็นคะแนนอีกทีนะคะ แล้วก็มุมขวาบนจะเป็นจำนวนการหมุนของเรา หลังจากที่เราดูวิดีโอนั่นเองค่ะและตรงนี้ค่ะเราก็มารับจำนวนการหมุนเพิ่มนะคะ ตรงนี้ก็กดหมุนได้เลย เป็นการเก็บโทเค็นไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือออกจากแอปพลิเคชันนะคะ ตรงนี้มีเมนูด้วย คลิกไปที่เมนูนะคะ ตรงนี้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้เลย หน้าเชิญเพื่อน พูดถึงหน้าเชิญเพื่อนก่อนนะคะ ปูสังเกตว่าเราเข้าไปในแต่ละครั้งนั้น รหัสเชิญเพื่อนจะเปลี่ยนทุกครั้งค่ะทีนี้เดี๋ยวรอบนี้นะคะ ปูจะวางรหัสเชิญเพื่อนไว้หลายๆรหัสลองดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นหน้า Redeem Point การแลกคะแนนก็คือเอาจำนวนโทเค็นมาแลกเป็นคะแนนนั่นเองค่ะ และตรงนี้ Cash Out นะคะก็คือการถอน ถัดมานะคะก็เป็นการให้คะแนนเขาให้คะแนนแอปพลิเคชันที่อยู่บน Google Play นั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็น Setting การตั้งค่าบัญชี PayPal นั่นเองค่ะ และตรงนี้เป็นประวัติการถอนของเรานะคะ ก็คือ History นั่นเองค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ log out จากแอปพลิเคชันไปนั่นเองแหละนะคะ ตอนนี้นะคะปูก็มีคะแนนอยู่ที่ 5,000 หน่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา แลกโทเค็นให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วก็ถอน 5 ดอลลาร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะคะที่ปูอยากจะบอกเพื่อนๆ ปูไปสังเกตเห็นนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย เขาก็จะนำบัญชีของเราออกค่ะ เดี๋ยวปูไปหาข้อมูลตรงนี้นะคะ เข้ามาตรง Setting ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ Term and Condition ค่ะ แถบสีม่วงนั่นแหละนะคะ คลิกไปเลยนะคะ พอเราคลิกเข้ามานะคะ เขาก็จะขึ้นข้อมูลมาแบบนี้ ตัวแรกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้บัญชีนี้ ภายใน 60 วันนะคะ บัญชีที่เราเคยสมัครไป ก็จะถูกลบออกจากระบบนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ ถ้าเราใส่อีเมลบัญชี PayPal ผิดเนี่ย เราอาจจะสูญเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีๆก่อนกรอกอีเมลบัญชี PayPal ลงไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายเขาบอกว่าห้ามใช้ VPN หรือว่า Proxy เป็นอันขาด ถ้าใช้นะคะถูกจับได้บัญชีก็จะถูกระงับนั่นเองค่ะ พอเราอ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดโอเค got it ค่ะ นี่คือข้อมูลที่ปูจะมาบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้คะแนนเร็วๆเนี่ย ก็ต้องทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามไปด้วยนะคะ ก็หมุนวงล้อด้วยทำแบบสอบถามด้วยนั่นเอง ถ้าเขาแจ้งแบบสอบถามมานั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะ ปูจะพาไปที่ More Spin นะคะ หรือว่าไปหาการหมุนวงล้อเพิ่ม คลิกเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะให้เราดูวิดีโอนะคะ เพื่อรับการหมุนวงล้อเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีแบบสำรวจมาค่ะ เดี๋ยวถ้ามีมานะคะ เขาก็จะแจ้งเองแล้วก็บอกเป็นคะแนนนั่นเองค่ะ ไปดูวิดีโอสักหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะคะ แล้วค่อยกลับมาหมุนสปินกันค่ะ หลังจากดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ครั้งนี้ได้หมุน 3 ครั้งค่ะ ไปลองหมุนสัก 2 ครั้งนะคะ ได้ 9,000 ครั้งที่ 2ได้ 100,000 ค่ะ ได้อยู่นะ ครั้งที่ 3 ได้ 9,000 อีกค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าใครอยากหมุนต่อนะคะ ก็มอสปินอีกได้เลยค่ะ จนกว่าจะไม่มีให้ดูวิดีโอนะคะ แต่ว่าปูไม่ดูอีกแล้วนะ ปูจะมาแลกโทเค็นให้เพื่อนๆดูค่ะ และหลังจากนั้นก็จะทำการถอนนั่นเองแหละนะคะ ไปที่ Redeem Point นะคะ ตอนนี้มีอยู่ที่ 5 ล้านนะคะ ก็แลกที่ 5 ล้านไปเลยตกลงนะคะ Redeem ได้ที่ 126 คะแนนนะคะ กดโอเคค่ะ คะแนนหรือว่าโทเค็นเราก็ลดลง ทีนี้ไปสุดท้ายที่การถอน Cash out ค่ะ หลังจากแลกเมื่อสักครู่นี้นะคะ คะแนนก็ขึ้นมาเป็น 5,138.98 คะแนนค่ะ Cash out เลย แอปนี้แลกขั้นต่ำที่ 5 USD ค่ะ ถอนเข้ากระเป๋า PayPal นะคะ คลิกที่ 5 ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้ปูเคยให้ข้อมูลบัญชี PayPal ไปแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ถอนไปแล้ว 2 ครั้งค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะว่าการแลกเสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็จะได้รับเงินภายในไม่กี่วันค่ะ เขาบอกว่า payment within few days นั่นเองแหละนะคะ ก็กดโอเคค่ะ ปิดนะคะ เราไปดูที่ประวัติการแลก เห็นไหม การแลก 2 ครั้งที่ผ่านมาก็รับแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็แลกอีก 5 ดอลลาร์ ก็อยู่ในระหว่างตรวจสอบอยู่ แลกวันที่ 27 มกราคม ปี 2022 ค่ะ ในส่วนของการอัปเดตเงินเข้านะคะ เดี๋ยวปูมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้อีกทีหนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าแอป Spin the Wheel วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใด ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยละค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ